สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ 25 ธันวาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็จะมาดูผลสรุปชุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ 24 เนาะ ซึ่งวันที่ 24 แอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่ 105 เน้นไปที่ 1 นะคะ ผลที่ออกในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจ 073 ล่าง 51 บนแอดหลุดล่างมานะคะ วิ่งรูดที่ 1 มาในตัวกลับนะคะ ส่วนในรอบพิเศษเนาะ 939 ล่าง 28 อันนี้แอดหลุดนะคะ ในรอบปกติ 243 ล่าง 1643 แอดหลุดไป 16 แอดก็หลุดไปมาเฉพาะวิ่งรูดที่ 1 นะคะสำหรับในรอบ VIP 741 นะคะ 741 แอดเน้นไปที่ 14 มาในตัวกลับนะคะสำหรับในรอบนี้วันนี้ 0 ไม่มาวันนี้ 5 ก็มานะคะ ตัวจับคู่เข้าไป 2 คู่นะคะ พี่ๆจ๋าตามต่อแล้วกันเนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะมาสำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋าขอแค่คนละไลค์นะคะ เป็นการให้กำลังใจแอดคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกัน เด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 2 นะคะ 6 7 แอดเน้นไปที่ 2 นะ เน้นไปที่ 2 ลุ้นได้ 4 หน่อยเช่นกันนะคะสำหรับ 2 มีตัวไหนกันบ้างมาดูกันสำหรับ 2 นะคะแอดมี 2 4 2 7 6 2 6 4 ส่วน 7 แอดมี 7 4 นะคะ 79สำหรับท่านที่ไม่ชอบ 79 ก็จับเป็น 76 แล้วกันนะคะ อย่าลืมวินนะคะ วินใน 3 ตัวนี้มาทีนี้เดี๋ยวเรามา ดูตัวที่แอดเน้น เด่นที่2นะ เด่นที่2แอดเน้นไปที่24นะคะ62 74นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบ62ก็เป็น92นะคะพี่ๆจ๋า อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ